เงาเนอะบังหน้าน้องไง เงาใครไม่รู้แต่ไม่ใช่เงาเรา เออดิ
ถ้าไฟปิดไฟนี้จะ
โอเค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 หนึ่งสองสามจ้ะ
ให้ถือไหมคะ
ทำไมน้องเนทคะอ่ะนะพี่อะไร
ถือไหมครับ อ๋อโอเคครับ
อ่ะน้องไบร์ทน้องเนทถามถึงข่าว
ค่ะ
นั่นไงนั่นไงเจ็บเลย
ได้ไหมพี่อ่ะ
พี่หน่อเคลียร์
เว้ย
ช่วงนี้เหวี่ยงช่วงนี้เหวี่ยง
เวียง
อุ้ย
เหวี่ยงไม่ได้เหวี่ยง
เฮ้อ
ว่ารักเสมอ
สูงพี่
เออปิดเลย
เออ
ปิดไม่ได้ หน้า มืดจริงอย่าปิด
โอ้
โอ้ยเซ็นอยู่ และ ไม่ได้เซ็นอยู่
โอเค
ค่ะ
มา พี่หน่อมา
เอาเริ่ม
หืม
วันนี้น้องไบร์ทถามถึงข่าวนะลูกเนาะถามว่าเรากุ๊กกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้อันนี้เราก็ ตอบเลยละกันไบร์ทตอบมา
เอาไบร์ทตอบแล้วน้องชาย
เอา <laughs> ก็ไม่ได้กุ๊กกิ๊กครับก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆก็เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษาด้วยกันครับ
อ่า
อือหือ
ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้น
ใช่
ใน คำว่าสนิทนี่สนิทในขั้นไหนครับเพราะว่ามันจะมีหลายกรณี
ขั้นไหนอ่ะ ก็เป็นขั้นที่แบบเพื่อนสนิทคนหนึ่งอ่ะที่สามารถแบบคอยพูดอะไรได้ทุกอย่างอะฮะ
อืม
คือเราพูดเราปรึกษาอะไรได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแบบมีปิดไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้เลยใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าปิดก็
มัน
เราก็ไม่รู้อะ <laughs> ก็ถ้าเขาอยากปิดก็เราก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเขาอยากปรึกษาอะไรเราก็คอยให้คำปรึกษาเขาได้
อืม
ไม่ใช่เพื่อนที่แบบว่าหลายๆคนมองว่าเราเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันเพื่อนที่คุยกันดีปรึกษากัน
อ๋อ อ๋อก็
อืม
อันนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่าเราก็ เป็นสนิทขั้นที่แบบปรึกษาดีกว่าใช่ก็เป็นเพราะเราก็สองคนก็ยังอายุยังน้อยอะค่ะเราก็แบบ ขอแบบเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อือหือ
อืมครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเพิ่งออกมาก็ขอทำงานด้วยอย่างนี้ค่ะใช่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าในอนาคตก็มีสิทธิ์จะลุ้นใช่ไหม
อันนี้ก็ยัง มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ
<laughs>
อันนี้ก็ยัง
อันนี้เราก็
ไม่รู้ใช่
ผมก็ยังพูดไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าก็คือเราก็อยู่กันแบบนี้ไปก่อนถ้าแบบ
อ่า
ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกอะแต่ว่าตอนนี้แล้วก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับ
ใช่
อึดอัดไหมลูกอึดอัดไหม
ใช่ อึดอัดไหม
อึดอัดไหมโดนจับจ้องแบบว่าเฮ้ยเราเป็นกิ๊กกันเราเป็นอะไรอย่างงี้กันเป็นคู่กันเลย
อืม ไม่ อืม
ก็ไม่อึดอัดนะ
ไม่อะค่ะเพราะว่ามัน
ไม่ครับ
พวกหนูชินตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วค่ะ เขาโจมตีแซวทุกวันกลางโต๊ะอาหารอะไรพวกหนูก็แบบกลายเป็นเรื่องตลกแบบขำๆ
อา
ถ้าวันไหนไม่โดน พี่เคหรือใครมาจิกเนี่ยมันคงนอนไม่หลับอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันของพวกหนู
อะฮะ
ใช่ใช่ก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
เรียกว่าชินไปแล้วหรือเปล่า
ชินไปแล้วค่ะใช่ก็กลายเป็นเรื่องสนุกขำขันไปใช่ค่ะ
เออ อะฮะค่ะ แต่มานอกบ้านก็กลายเป็นว่าเหมือน ก็แฟนคลับก็จับมาเป็นคู่ของเรากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็ถือว่าต้องขอบคุณค่ะเพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจทั้งสองคนเลย
อืม
ใช่
ก็เขาเห็นว่าเป็นคู่เพื่อนสนิทใช่ไหมคะก็ช่วยเชียร์มาทั้งสองคนมาจนมีวันนี้อะค่ะแล้วเขาก็ตามให้กำลังใจมาตลอดเลยอย่างงี้ก็ต้องขอขอบคุณเขา
อืม
อืมอือฮึค่ะเรียกว่าคู่จิ้นได้ไหมเพราะหลายๆคนก็ใช้คู่จิ้นณเดชน์ญาญ่าก็ใช้คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ คู่จิ้น คู่จิ้นคู่จิ้น เอ่อ คู่จิ้นเหรอ
ก็ ถ้า
<laughs> ไม่ก็
ก็อยู่ที่เขาคิดอะครับ
ใช่ก็แล้วแต่เขาใช่ค่ะเพราะว่าเราก็แบบไม่สามารถว่าเฮ้ยอย่ามามองงั้นดิเราก็แบบเฮ้ยพูดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแล้ว
ใช่
ต่างคนต่างมุมมองอาใช่ค่ะ
อืม
เพราะเห็นกระแสในแฟนคลับหรืออะไรอะบอกว่าแบบไบร์ทเนี่ยเป็นคนชอบหึงน้องเนสถ้าเนสไปคุยกับผู้ชายหรือมีใครเข้ามาคุยทวิตเตอร์
<laughs> โอ้โฮข่าวนี้มาได้อย่างไร
จริงเปล่า
โอ
หรือ
จริงเป้ล่าต้องถาม
ย ไม่จริงครับ
อาให้ไว้
ทำไมทำไมอะ
แล้วผมจะไปหึงเขาทำไมเป็นเพื่อนกันเออ ก็
ถึงว่า
ไม่ได้หึงไม่ได้หึงจริงๆไม่ได้หึงจริงๆก็ ถ้าเขาไปไปมีคนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเขาแบบมีคนคุยอยู่แล้ว
งอนเลย
เออ
ไม่ได้ง้อ <laughs> เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็คอยให้คำปรึกษาเขาได้ตลอดครับ
อาจ้ะ
อ๋อ
ใช่
เนทอะ
อันหมายถึงยังไงคะ คำถามเดียวกันใช่ไหมคะ
เขามีไหมเขามีไหมมีท่าทีไหม
มีงอน มีงอนเหรอคะ
มีคนแวะเวียนมาขายขนมจีบไหม
ไม่ อ๋ออัน ยังไม่มีค่ะไม่มี
ทำทางเรา
ใช่เพราะช่วงนี้ก็อยู่ มองกันหน้ากันจนเบื่อค่ะ12คนเนี้ยไม่ได้โผล่ไปหาใครนะคะช่วงนี้ไม่มีใครโผล่มาให้เห็นด้วยค่ะก็ ถ้าข่าวที่ว่าไบร์ทแบบหึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮอันนี้ขอบอกว่าไม่จริงค่ะเพราะว่าเรา มันใช้คำว่าหึงไม่ได้สิเพราะว่าทั้ง12คนน่ะไม่รู้ไบร์ทจะหึงใครค่ะเพราะว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยคือเราสนิททุกคนไงคะทั้งเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องคือสนิทกันหมดทุกคนถ้าไบร์ทหึงก็
อืม
เช็กสมองหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ <chuckles> คงจะไม่ใช่แล้วแหละเออเนาะใช่ไหมไบร์ท
โอเค <laughs> ครับผม
อาครับผม
ถ้าถามแต่ละคนเนี่ยคือแบบว่าเป็นสเปคของกันและกันหรือเปล่าแบบเราชอบอย่างนี้หรือเปล่า
<chuckles> อืม
ก็
ชอบสาวเล็กๆอย่างนี้ไหม ไป
ก็ส่วนตัวก็ชอบนิสัยครับ
อ่า
อืม
ชอบที่แบบ คือเป็นผู้หญิงที่แบบออกห้าวๆด้วยอ่ะ ไม่เหมือนทั่วไปอะครับ
อา
หน้าตาเรียบร้อยแต่ว่าเฮาฮา
อุ๊ยหน้าตาหนูเรียบร้อยเลยเหรอ
เออ เออเรียบร้อยตรงไหนเนี่ย <laughs> ก็ใช่ก็แบบนิสัยแบบเหมือนว่า
โอ๊ยขน แหมไบร์ท
คือมันคุยแล้วมันสนุกอะฮะ
เออ
แล้วมันแบบ
อืม
มันก็เข้ากันได้ด้วยครับก็เราก็แบบเออเป็นเพื่อนสนิทกันได้ฮะ
ใช่อืม ใช่ค่ะอันนี้ ก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าไบร์ทเป็นคนที่อัธยาศัยดีค่ะแล้วก็ เนสจะชอบแบบว่ารู้จักเพื่อนเนี่ยเวลาจะหาเพื่อนก็จะชอบหาเพื่อนคนที่แบบ หน้าตารับแขกหน่อยเพราะไม่งั้นเราก็จะแบบไม่กล้าเข้าไปทักใช่ไหมคะไบร์ทก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ หน้าตาเขาเป็นคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกล้าเข้าใช่กล้าเข้าไปทักกล้าเข้าแบบไปทำความรู้จักงี้ค่ะแล้วก็พอได้มารู้จักเขาก็เป็นคนที่แบบ
ตอนรับตลอดเวลา
พูดรู้เรื่องกับเราอ่ะคุยกันได้รู้เรื่องเพราะว่า เขาก็เล่นบาสก็คือเราก็จะรู้จักเรื่องเดียวๆกันเรื่องเดียวกันนี้ค่ะก็สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบ มันดูเหมือนว่า คุยกันรู้เรื่องก็เพราะว่ามันเข้าใจคล้ายๆกันอย่างนี้ค่ะใช่
อืม
นิสัยคล้ายๆกัน
ใช่ประมาณนี้ค่ะเป็นคนแบบชิลๆ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ยืนยันว่า
ไม่ใช่
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันก่อนใช่
ขอทำงานก่อน
ใช่ค่ะทำงานก่อน
อืม
ถามอาการป่วยน้องเนสอาการป่วยตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
อ๋ออาการของเนสใช่ไหมคะก็ตอนนี้ รู้สึกก็มีอาการโอเคขึ้นแล้วค่ะ
โอเค
เออ โอเคขึ้นอยู่แต่ว่ามันจะมี บางช่วงที่แบบบางทีลืมตัวเวลาซ้อมเต้นหนักๆอะค่ะก็จะแบบลงน้ำหนักตัวเองเยอะเกินไปลืมตัวว่าตัวเองอ่ะยังไม่หายดีอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่มันดีที่มันมีอาการ เตือนอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าสมมติออกแรงหนักปวดแล้วก็ต้องแบบผ่อนแรงบ้างอย่างงี้ค่ะก็ต้อง ก็ดีขึ้นค่ะแต่ก็ต้องตอนนี้ต้อง save ร่างกายเพราะว่าจะคอนเสิร์ตแล้วเนาะทั้งสองที่เลยใช่ค่ะต้องใช้ร่างกายทุกวันอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
อันนี้ดูแลยังไงคะทานยาหรือว่าคุณหมอแนะนำ
ก็มี แฟนคลับเนี่ยเขาก็จะทำบางทีก็มีน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพมาให้อย่างงี้ค่ะน่ารักแฟนคลับค่ะแล้วก็คุณแม่ก็จะมีวิตามินเกี่ยวกับเสริมกระดูกอะไรอย่างงี้ตามที่คุณหมอสั่งอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะมีกายภาพท่าที่คุณหมอให้มาทำตอนเช้าเงี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นให้ทำเองบริหารหลังเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องบริหารเพราะว่ามันอยู่นิ่งมาเป็นเดือนแล้วค่ะที่เน้นไม่สามารถก้มอะไรได้เงี้ยค่ะใช่ก็ต้องช่วงนี้ต้องกายภาพหน่อย
ปวดไหมคะมีอาการเจ็บไหมคะ
มีปวดค่ะถ้าแบบก็คือช่วงนี้ใส่ส้นสูงแบบแหลมปิดไม่ได้ค่ะใช่ต้องเป็นส้นตึกหรือส้นเท่ากันเพราะว่าเวลาลงน้ำหนักเดินเนี่ยมันจะแบบแป๊บหลังแล้วใช่คุณหมอก็ขอห้ามเลยคุณหมอว่าขอห้ามไม่ให้ใส่ดีกว่าไม่งั้นจะเป็นผลระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คอนเสิร์ตนี้เราก็เต็มที่
คอนเสิร์ตขอเต็มที่ค่ะต้องสวยค่ะไม่สวยไม่ยอมใช่วันนั้นต้องเป๊ะที่สุดใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตทั้งทีแล้วอ่ะ
อ่าฮะค่ะ
ใช
เนาะ
ต้องเต็ม่ที่
ไบร์ทมี
ไบร์ทมีดูแล
ส่วนช่วย ดูแลอะไรไหมลูก
อะไร เป็นพิเศษไหม
<laughs> ไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษครับเขามีพ่อแม่ดูแลแล้ว
อืม
ใช่เวลาซ้อมเราก็มีแบบตรง
<laughs> ไอ้
อ่
อันนี้
เตือนหรือว่าอะไรเงี้ย
า
ก็มีเตือนก็แบบบางทีก็เห็นเน็ตก็เล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็เล่นแบบ
อืม
เร็วๆแล้วแบบบางทีก็หลังงอหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลืมตัว
บอกว่า
ก็กลัว
บ่อยอย่างเงี้ย
ดุไหม
กลัวเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีเตือนเขา
ดูไหม
เดี๋ยวไม่หายสักทีอ่ะ
ยังไงบ้าง
อ
เออื
ม
ฟังไหมฟังไหม
ก็ฟังค่ะก็หลายคนก็ช่วยพูดช่วยกระหน่ำใส่หู จะหายไหมหลังอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคโอเคค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ช่วยๆกันบอก
อ่าฮะ เนาะ
ค่ะ
ฝากบอกอะไรแฟนๆนิดนึง
โอเคค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนสนะคะแล้วก็ไบร์ทมาตลอดนะคะแล้วก็ ต้องฝากคอนเสิร์ตแล้วก็อัลบั้มของพวกเราทั้งสองคนนะคะที่จะมีมาในอนาคตนี้นะคะ วันที่ 27 นี้นะคะ 27 ตุลาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็ที่ไหนนะคะไบร์ท
วันที่4ที่ขอนแก่นครับผมรับรองสนุกทั้งสองคอนเสิร์ตแน่นอนเพราะพวกเราตั้งใจซ้อมแล้วก็แบบเต็มที่กับมันจริงๆอ่ะ
เป๊ะมากค่ะแล้วก็ ดูจากหน้าไบร์ทแล้วพลาดไม่ได้นะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ทำไมหน้าไบร์ทมันเป็นยังไง
เต็มที่เต็มที่ไงเกินคาดมาก
พี่
<laughs> โอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ